เรื่องนางสาตกี เทพธิดาดอกบวบขม ในครั้งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูนำพระบรมสารีริกธาตุที่พระองค์ได้รับส่วนแบ่งมาสร้างพระสถูปและทำการฉลอง อุบาสิกาชาวราชคฤห์คนหนึ่งปฏิบัติกิจของร่างกายแต่เช้าตรู่ คิดจักบูชาพระศาสดาถือดอกบวบขม4 ดอกตามที่ได้มา มีศรัทธาเกิดฉันทะอุตสาหะขึ้นในใจอย่างฉับพลัน มิได้คำนึงถึงอันตรายในระหว่างทาง เดินมุ่งหน้าไปสู่ยังพระสถูป ในขณะนั้น โคแม่ลูกอ่อนวิ่งสวนทางมาอย่างเร็วขวิดอุบาสิกานั้นให้สิ้นชีวิต นางทำกาลกิริยาตายในขณะนั้นนั่นเอง ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จทรงกรีธาในพระอุทยาน นางได้ปรากฏองค์พร้อมกับรถ ข่มเทพธิดาทั้งหมดด้วยรัศมีแห่งสรีระของตน ท่ามกลางเทพนาตกะ นักฟ้อน2 โกฏครึ่งซึ่งเป็นบริวาร ท้าวสักกะเทวราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้น มีพระทัยพิศวงเกิดอัศจรรย์ไม่เคยเป็น ทรงดำริว่าด้วยกรรมอันยิ่งใหญ่เช่นไรหนอ เทพธิดาผู้นี้จึงได้เทพฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ แล้วตรัสถามเทพธิดานั้นด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ดูราเทพธิดาผู้เจริญ ผู้มีผ้าเหลือง มีธงเหลือง ประดับด้วยอลังการเหลือง มีกายรูปไล้ด้วยจันเหลือง ทัดทรงดอกอุบลเหลือง มีปราสาทเหลือง มีที่นอนที่นั่งเหลือง มีภาชนะเหลือง มีฉัตรเหลือง มีรถเหลือง มีม้าเหลือง มีพัดเหลือง ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในชาติปางก่อน เจ้าได้ทำกรรมอะไรไว้ เจ้าถูกเราถามแล้ว ขอจงบอกทีเถิด นี้เป็นผลแห่งกรรมอะไร เทพธิดาแม้นั้นก็ได้พยากรณ์แก่ท้าวสักกะนั้นด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระบาทได้น้อมนำดอกบวบขม ซึ่งมีรสขมไม่มีใครปรารถนา จำนวน4 ดอกบูชาพระสถูป ข้าพระบาทมีใจผ่องใสมุ่งเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุของพระศาสดา ไม่ทันพิจารณาหนทางที่มาแห่งแม่โค มิได้นึกไปที่แม่โคนั้น ทันใดนั้นแม่โคได้ขวิดข้าพระบาทผู้มีความปรารถนาแห่งใจ ยังไม่ถึงพระสถูป ถ้าข้าพระบาทพึงสั่งสมบุญนั้นยิ่งขึ้นไซ ทิพยสมบัติพึงมียิ่งกว่านี้เป็นแน่แท้ ท้าวมัคควานเทพกุญชรผู้เป็นอธิบดีในสวรรค์ชั้นไตรทศ ทรงสดับคำนี้แล้วเมื่อจะยังเทวดาชั้นดาวดึงส์ให้เลื่อมใส จึงได้ตรัสคำนี้กะมาตลีเทพสารถี นี้เป็นคำของพระธรรมสังคหกาจารย์ ตั้งแต่นั้นท้าวสักกะทรงแสดงธรรมแก่หมู่เทวดา ซึ่งมีพระมาตลีเทพสารถีเป็นประมุขด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ดูก่อนมาตลีท่านจงดูผลแห่งกรรมอันวิจิตรน่าอัศจรรย์เช่นนี้ ไทยธรรมที่เทพธิดานี้กระทำแล้วถึงจะน้อยบุญก็มีผลมาก เมื่อจิตเลื่อมใสในพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือในสาวกของพระองค์ก็ตาม ทักษิณาไม่ชื่อว่าน้อยเลย มาเถิดมาตลี แม้ชาวเราทั้งหลายก็ควรจะพากันบูชาพระบรมธาตุของพระตถาคต ให้ยิ่งยวดขึ้นไป เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เมื่อพระตถาคตยังทรงพระชนอยู่ก็ตาม เสด็จปรินิพพานแล้วก็ตาม เมื่อจิตสม่ำเสมอผลบุญก็ย่อมสม่ำเสมอ เพราะเหตุที่ตั้งจิตไว้ชอบสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ ทายกทั้งหลายกระทำสักการะในพระตถาคตเหล่าใดแล้วย่อมไปสู่สวรรค์ พระตถาคตเหล่านั้นย่อมอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก ก็แลครั้นตัดอย่างนี้แล้วท้าวสักกะจอมทวยเทพได้สั่งระงับการเล่นกรีธาในอุทยาน เสด็จกลับจากอุทยานนั้นแล้วทรงทำการบูชา7 วันที่พระจุลามณีเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่พระองค์ทรงบูชาอยู่เนืองๆ สมัยต่อมาท้าวสักกะเทวราชได้เล่าเรื่องนั้นถวายท่านพระนารทเถระ ผู้จาริกไปยังเทวโลก พระเถระได้บอกกล่าวแก่พระธรรมสังคหกาจารย์ทั้งหลายท่านจึงได้ยกเรื่องนั้นขึ้นสู่สังคายนาอย่างนั้นแล